สวัสดีครับพบกับ kitjaDIY อีกครั้งครับ วันนี้ เราจะพามาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ ของเครื่อง CAFE กันนะครับ นี่นะครับ น้ำมันเกียร์ อันนี้เป็นเกียร์ manual นะครับ เกียร์กระปุกนะครับ จุดที่เราจะใช้ในการถ่ายในการเติมมีอยู่2จุดครับ เห็นไหมเอ่ย นี่ เข้าไปข้างในจะเห็น นี่นะครับ อันนี้คือ น็อตที่ใช้ในการ เติมนะครับ เดี๋ยวทำความสะอาดนิดหนึ่งเพราะว่ามันมีพวก น้ำมันแล้วก็มีฝุ่นจับ เวลาเราถ้าไม่ทำความสะอาดเนี่ยเวลาเราใช้ กุญแจบล็อกเข้าไปเนี่ยมันจะทำให้เกิดความเสียหายได้นะครับหัวสกรูหัวน็อต นี่นะครับ นี่เห็นไหม นี่ครับ โอเค ส่วนอีกตัวหนึ่งจะอยู่ทางด้านล่างครับเดี๋ยวเราจะต้อง ถอดล้อ แล้วก็ถอดตัวบังโคลนตัวนี้ออก นะครับเพื่อที่จะทำให้เราถ่ายได้ง่ายขึ้นนะครับถ่ายน้ำมันเครื่องได้ง่ายขึ้นนะครับ นี่นะครับ หลังจากที่เราถอดล้อไปแล้ว เราจะต้องมาถอดตัวบังโคลนตัวนี้ออก มี นี่ครับ น็อตยึดอยู่สกรูยึดอยู่ นี่ประมาณนี้ ถอดออกครับเราก็จะเห็นตัวน็อตถ่ายน้ำมัน เกียร์ นะครับนี่ครับน้ำยาที่จะใช้ทำความสะอาดก็คือตัวดีลัดนี้ตัวนี้ DY 20% เราฉีดเข้าไปเลยครับ นี่นะครับหลังจากที่เราใช้ น้ำยาทำความสะอาด เราก็จะได้น็อตตัวนี้ออกมา นี่ครับ2ตัว จากนั้น เราจะใช้บล็อกเบอร์24นี่นะครับ คลายน็อตตัวนี้ออกมา ถอดน็อตตัวนี้ นี่นะครับ ถอดน็อตตัวนี้ออกมา นี่นะครับถอดน็อตออกมา ตัวนี้เป็นน็อตตัวถ่ายน้ำมันออกนะครับ โอเคขานออกมาครับ นี่นะครับหลังจากที่เรา คลายน็อตออกแล้ว เราก็จะค่อยๆหมุน น็อตตัวนี้ออกครับ หา อะไรมารองด้วยนะครับน้ำมันมันจะพุ่งออกมา คลายมันออกมา ดึง หลุดแล้วครับนี่ครับ ตึบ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 อันนี้มีแหวนไหม มีแหวนด้วยนะครับแหวนติดอยู่มากับ นี่ครับแหวนเดี๋ยวเราแกะแหวนออกมาทำความสะอาดด้วยนะครับ โอเคหลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะไปถอดตัว ข้างบนอีกตัวหนึ่งนะครับตัวที่ไว้สำหรับเติม ครับหลังจากนั้นเราก็จะมาถอดน็อต ตัวเติมนี้ออกนะครับ เพื่อที่จะไว้สำหรับเติม นะครับ แต่ว่ามันแน่นนิดนึงเดี๋ยวเราต้องใช้หาอะไรเคาะหน่อย โอเค ครับ นี่นะครับ สภาพน็อตเติม ลอกซะเย็นเลยครับ เกือบเสียไปนะครับนี่ดู เราต้องเอาตะไบแต่ง ตรงนี้ออกสักหน่อยให้มันเรียบนะครับ เพื่อครั้งต่อไปเราจะได้ถอดง่าย นะครับ นี่นะครับ เราก็จะน็อตตัวเก่า กลับมาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเติมน้ำมันเข้าไปกัน นี่นะครับ น้ำมันที่เราถ่ายออกมา เกือบ2 ลิตรครับ ก็มีติด ไอตัว กระบะ น้ำมันบ้างอะไรบ้างนะครับ ประมาณสัก 1.9 ลิตรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมซื้อน้ำมันใหม่มา ขวดละ1 ลิตรนะครับ ก็ประมาณ2 ลิตรนะครับ เดี๋ยวเรามาเติมกันนะครับ นี่ครับลืมไป ผมจะใช้น้ำมันตัว กึ่งสังเคราะห์นะครับ 75W80 2 ลิตรนะครับลืมบอกเกรด นี่นะครับเดี๋ยวผมจะใช้ท่อนี้ งอตรงปลายแล้วก็ทำอย่างนี้ครับ เอาตรง บริเวณปลายนี้ครับ เสียบเข้าไปใน รูเติมนี่นะครับ นี่ครับ นี่ จะเป็นรูเติม นะครับ แล้วก็เอาน้ำมัน ใส่เข้าไปในรูนี้นะครับ เรามาลองทำกันดูมันจะ work ไหม โอเคครับ เราจะเปลี่ยนท่อ ปรากฏว่าท่อเมื่อกี้นี่มันใหญ่ไป เราก็จะมาใช้ท่ออันนี้แทนนะครับ แล้วก็สวมเข้าไป นี่ ในรูเติมตัวนี้นะครับสวมเข้าไปให้มันชน สวมเข้าไปปุ๊บโอเค จากนั้นเราก็จะใช้ตัว ปลายท่อ นี่ ขวดน้ำมันเขาจะให้ตัว จุกมาให้แล้วนี่นะครับเราก็จะเอาตัวนี้สวมเข้าไปที่ท่อน้ำมันแล้วก็เติมนะครับโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตเติมก่อนนะครับ โอเค หลังจากที่เราเติมไปแล้วครับ ไม่ถึง2ลิตรดีครับประมาณสักลิตรกว่าลิตรกับอีก 1.8 1.9 ครับ มันก็จะล้นออกมาตรงนี้ล้นออกมาแล้วก็พอครับ แล้วก็ทำการ ใส่ยึดสกรูปิดสกรูปิด น็อต ไปเหมือนเดิมครับก็เป็นอันเสร็จ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราไป สตาร์ทเครื่องแล้วก็ ไล่เกียร์ดูครับไล่เกียร์เพื่อที่จะให้น้ำมันมัน วนเข้าไปในแต่ละเกียร์นะครับ ก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ขอจบคลิปวิดีโอการถ่ายน้ำมันเกียร์ ของเครื่อง 4a-fe ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ